สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาอยู่กันในเกม Mine Survival กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยผมเล่นโหมด Easy ไปแล้วก็เล่นจบไปแล้ว และครั้งนี้ผมก็จะมาเล่นโหมด Normal นะครับ ซึ่งโหมด Normal เนี่ย มันก็จะมีพวกซอมบี้ด้วยนะครับ โหมด Easy เนี่ยมันจะมีแค่พวกตัวตุ่นนะ อืม โหลดนานจัง โอเค โหลดแล้ว เหมือนจะไม่มีกับดักให้ตอนเริ่มต้นด้วยนะ โหมด Easy ยังมี ก่อนอื่นเลยก็ต้องหาที่พักก่อน จะสร้างที่ไหน ผมคิดว่าจะหาที่ที่มีแหล่งน้ำใหญ่กว่านี้นะ แหล่งน้ำอันนี้ยังก็ ก็ใหญ่แหละแต่ยังใหญ่ไม่พอ วิ่งหาไปเรื่อย ตอนนี้ก็ตัดไม้ไปด้วยแล้วกัน ครับขวาน แล้วก็ที่ขุด โอเค มันจะเจอแหล่งน้ำอีกที่หนึ่งนะ แต่ว่ามันเล็กเกินไปอ่ะ ไม่เอาดีกว่า เอ๊ะ หรือว่าผมจะสร้างตรงนี้ดีอะ ตรงมุมอะ มุมสุดอะ มันจะดีไหม นี่ เนาะ น้ำเหมือนเดิมเลย เอ่อ ผมคิดว่าผมจะสร้างบ้านตรงนี้แล้วกันนะ ซ้ายสุดเลย ซ้ายล่างสุด น่าจะดีแล้ว ไป ตัดไม้กันต่อ มอนเตอร์ตีแรงขึ้นหรือเปล่าผมไม่รู้นะ เหมือนจะตีแรงขึ้น ตัดไม้ทำลายป่า ทำไมมันไม่มีเสียงเพลง ถ้าเปิดเสียงเพลงแล้วมันจะติดลิขสิทธิ์ไหมอะ คืนแรกยังไม่เป็นไรนะ เพราะว่าคืนแรกยังไม่ค่อยมีมอนเตอร์ อ่า ไม่มีท้อเลย หาแล้วมองไม่เห็น โห มืดจัดเลยอะ หวังว่าจะเดินเจอถ่านนะ เอ่อ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว นี่ ตัดไม้ อุ้ย จะตาย แมงมุมมาจากไหนน่ะ ไม่ต้องตามมา กลับไปก่อนจะตายแล้ว โห ผมใกล้ตายแล้วอ่ะ ต้องครับกองไฟ แต่ฐานไม่พอต้องรอเช้าก่อนนะครับ มองอะไรไม่เห็น เมื่อกี้เดินไปเจอแมงมุม โดนกัดเกือบตายเลย โอเคเช้าแล้ว ขุดกระดูกไว้ทางกับดัก เออผมคิดว่าเพลงติดลิขสิทธิ์แน่เลย ติดว่ะ เออเพิ่งเปิดมาวันแรกก็ เกือบตายละ มอนเตอร์ตีแรงมาก โอ้ตอนนี้ฐานเยอะดี เดี๋ยวผมคราฟโต๊ะคราฟไปกัน อัปเกรดที่ขุดกับขวาน เออแถวนี้หมูเยอะมาก ครับกับดัก ขออาหารหน่อย ว่ายังมีอีกตัวหนึ่ง เอามีไก่ด้วย อ่ะ เอาไก่ด้วย หิวแล้วล่ะ เมื่อกี้เราได้อาหารมาแล้ว แต่เดี๋ยวคนแรกแบบ โอ้ ทำกองไฟ ขุดนี่ขึ้นมาด้วย เพราะว่าคืนนี้มี monster นะ เอ่อ ครับกองไฟ อาหาร โอ้โหหิวน้ำด้วย ชิบหายแล้ว ผมว่าผมตัดอันนี้ไป ต้นเบอร์รี่มันมีน้ำอยู่นะ ไปมืดละ กลับที่พักก่อน เร็วๆ หิวน้ำ ต้องคราฟเครื่องกรองน้ำ นี่ไง ซอมบี้ ต้องหาเหล็ก อีก อีกสี่อันนะ เฮ้ย อย่าทุบโต๊ะครับ ตายไปแล้ว โอ้ยหิวน้ำอ่ะ เมื่อไหร่เช้าที โอ้ เห็ดนี่เราสามารถย่างได้ด้วยนะเนี่ย อืม ชิบหายแล้วอยู่น้ำ ครับเป็นเด็กก่อนแล้วกัน หิวน้ำจัดเลย เจอครับ ผมต้องรีบไปหาน้ำอ่ะ เอ๊ะ ต้องหาเหล็กก่อนนะ ชิบหายแล้วตายแน่ ไม่ ตายเพราะหิวน้ำเนี่ยนะ อ้าว จบเลย อยู่มาได้แค่สามวัน อย่างนี้จะจบบอสได้ไหมเนี่ย เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปก่อน โอ้ ยากจริง